โอ้สวัสดีครับทุกท่านครับผมสำหรับวันนี้ครับ เรามาเรียนครับกับหุ่นสายไดนามิกนะครับ นั่นก็คือนี่เลยครับ Koutetsu Jeeg Infinitism นะครับผม หรือก็คือ Jeeg ครับในเวอร์ชัน Infinity แบบมาชินก้านั่นเอง โดยในเวอร์ชันนี้ครับ Jeeg ของเราเนี่ยก็ได้มีการปรับเปลี่ยน detail มีการใส่ detail เพิ่ม เปลี่ยนลูกเล่นต่างๆครับ ให้มันร่วมสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่า Jeeg ครับเป็นหนึ่งในหุ่นที่ผมชอบมากๆมาตั้งแต่เด็กแล้ว ซึ่งเดี๋ยวตัวโมเดลจะเป็นยังไงเนี่ย เรามาเริ่ม Review กันเลยดีกว่าครับผม โอเค ก่อนอื่นมาดูกล่องกันก่อนนะครับ ส่วนกล่องครับ เท่สุดๆนะครับสมแล้วที่เป็นกล่องของ Infinitism ครับ อลังการงานสร้างจริงๆนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยที่จะบอกว่าเป็นเพียงแค่ HG ครับ แต่กล่องเนี่ยมันระดับ เอ็ม จี ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยต้องบอกว่าสุดยอดมากนะครับอ่าขนาดก็เป็นหนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับ แต่ตัวนี้ Jeeg นะครับ ปกติถ้าผมจำไม่ผิดสูงประมาณ สิบสาม เมตร หรือ สิบห้า เมตรนี่แหละ แต่ในเวอร์ชันนี้ครับได้รับการอัปเกรดส่วนสูงขึ้นให้เท่ากับเพื่อนๆเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าแล้วก็นั่นนะครับ ส่วนกล่องครับรายละเอียดกล่องครับ สวยงามจริงๆมีช่างแบบฉากที่กับเป็นอาการบาดเจ็บ มีควันโผล่ออกมาต่างๆนะครับ กล่องคือสวยมากนะครับ แค่กล่องก็เท่แล้วนะครับผม นี่นะครับ ส่วนของที่ไม่ให้มาข้างในครับ ก็มีนี่ครับ เกือบครบทุกอย่างนะครับ มี Mach Drill นะครับ เป็นสว่านเนอะอ่า สามารถทำท่าไม้ต่างๆ คือ Dynamite Kick Spin Storm Knuckle Bomber ได้นะครับ แล้วก็ นี่ครับ จุดเด่นของ Jeeg เลย ส่วนหัวนะครับผม ส่วนหัวเนี่ยโดยปกติแล้วครับ เวลาหุ่นสายไดนามิกเนี่ย เช่นมาชินกาใช่ไหมจะเอายานไปติดที่หัว แต่ถ้าเป็น Jeeg ครับ จะไม่ได้เป็นยาน คนขับครับคือฮิโรชิชิบะเนี่ยเขาจะแปลงร่างเป็นหัวเลย แล้วเข้าไปติดเวลาขับ Jeeg นะครับ เป็นแบบนี้ อ่า นี่นะครับ ส่วนของกล่องอืมส่วนฝั่งนี้ครับก็ได้เราครับว่าผองเพื่อนสาย Infinity เหมือนกันนะครับ ก็มี Grendizer Machine Kaiser Getter Dragon G นะครับ อ่า ตรงนี้ อ่า ใช่ Great Machinka หายไปนะครับ แล้วก็ Jeeg นะ โอเค เป็นแบบนี้นะครับ อ่า แค่ต้องบอกว่ากล่องก็อลังการแล้ว เพราะงั้นเดี๋ยวเรามาดูของข้างในกันเลยดีกว่าครับ ของข้างในครับเป็น แบบนี้ ซึ่งผมแยกชิ้นส่วนอยู่ เพราะว่า Jeeg ครับ Jeeg จะไม่ใช่หุ่นที่มาเป็นตัวตัว แต่ Jeeg จะถูกยิง part ออกจากยาน แล้วมาประกอบร่างกันให้แกเป็นหุ่นเวลาพระเอกเนี่ยเรียกใช้นะครับ เพราะว่าเนื้อเรื่องของ Jeeg ครับคือพระเอกเนี่ยไม่ใช่คน พระเอกคือคุณชิบะฮิโรชิเนี่ยเขาตายตั้งแต่ตอนแรกเลย แล้วก็ถูกชุบชีวิตเป็นไซบอร์ก แล้วก็ถูกฟื้นขึ้นมาเพื่อใช้ในการต่อขับหุ่นต่อสู้กับอาอาณาจักรไม่ใช่ยามาไต จามาไตนะครับผมผู้ชั่วร้ายอะไรประมาณนั้นอ่าแล้วก็แบบขับหุ่นสู้อะไรแบบนี้นะครับเป็นอันจบ โดยในเรื่องของ Jeeg ครับจะต่างกับหุ่นไดนามิกตัวอื่น ปกติคนขับหุ่นไดนามิกเนี่ยคือคนธรรมดาเนอะหรืออาจจะมีพลังพิเศษนิดนึง แต่คนขับ Jeeg เนี่ยครับชิบะซังเนี่ยครับเขาไม่ใช่คนธรรมดาครับเขาเป็นไซบอร์กเพราะฉะนั้นบางตอนเนี่ยหรือส่วนใหญ่เลยจะแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ก่อนไปซัดกับตัวพวกแบบตัวลูกน้อง แล้วหลังๆนะครับค่อยแปลค่อยแปลงร่างเป็นหุ่นติดเข้าไปนะครับผม โดยการแปลงร่างของ Jeeg เนี่ยครับปกติคือแปลงร่างเป็นไซบอร์กเสร็จปุ๊บก็จะแปลงร่างเป็นหัวต่อ แล้วก็แบบนี้ครับ koutetsu jeeg พอตะโกนโค้ดนี้ปุ๊บ part ที่ถูกยิงออกมาครับก็จะเริ่มประกอบร่างกันให้กลายเป็น Jeeg นะครับซึ่งเดี๋ยวเรามาประกอบร่างกันเลยครับการประกอบร่างเป็น Jeeg ครับก็จะเป็น part ยิงมาประกอบขาก่อนชึบ แบบนี้ทั้งสองข้างนะครับผมอ่าแบบนี้เสร็จปุ๊บก็ขาครับก็จะลอยมาติดข้างเอวฟิง ชิงแบบนี้นะครับอ่าแล้วก็บินอยู่ จากนั้นส่วนท้องครับก็จะลอยมาแล้วก็ติดอ่าแบบนี้ซึ่งผมไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะว่าผมเรียงถูกไหมหลังจากนั้นครับก็เป็นส่วนแขนเนี่ยติดเข้ามาชึบ แบบนี้ทั้งสองฝั่งอ่า นะครับผมติดแบบนี้อืม ซึ่งโดยปกติครับจีคเนี่ยจะเป็นแม่เหล็กอ่าเพราะงั้นถ้าเกิดเป็นของเล่นรุ่นเก่าๆเนี่ยจะเป็นแม่เหล็กติดจะไม่ใช่ชิ้นส่วนเสียบแบบนี้นะครับอ่าแล้วก็ติดตัวเข้าไปปุ๊บจากนั้นก็ใส่หัวครับชึบ แล้วก็เรียบร้อยครับ koutetsu jeeg Build Up เท่านี้ครับจีคก็จะประกอบร่างเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับผมซึ่งแน่นอนครับว่า ต้องบอกเลยนะครับว่าเท่สุดๆนะครับผมจีคในเวอร์ชัน Infinity แบบนี้รายละเอียดต่างๆตามตัวครับสีการแยกสีต่างๆครับยอดเยี่ยมมากบอกก่อนนะครับว่าตัวนี้นะครับเห็นรายละเอียดดีขนาดนี้สีชัดเจนขนาดนี้ไม่มีสติกเกอร์เลยแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับ part ที่ทุกคนเห็นตรงนี้ครับคือ part ที่แบ่งสีทั้งหมดไม่มี part ไหนเลยที่ต้องทำสีหรือติดสติกเกอร์นะครับแล้วก็รายละเอียดต่างๆครับยอดเยี่ยมมากๆนะครับถึงจะว่าตัวนี้เนี่ยเป็น hg หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แต่ด้วยเรื่องของรายละเอียดเรื่องของการแยกสีแล้วครับผมให้ระดับ เอ็ม จี เลยนะครับต้องบอกว่ายอดเยี่ยมจริงๆครับอ่าเป็นแบบนี้นะครับโดยจุดแข็งของจีคตัวนี้ครับต้องบอกว่ายอดเยี่ยมสุดหัวครับหมุนได้เต็มที่พยักหน้าเอาหัวขึ้นแบบนี้ได้นะครับเอวบิดได้ระดับหนึ่งนะครับแขนครับหมุน ทำแบบนี้ได้ทุกอย่างนะครับต่อยได้เต็มที่นะครับผมเพราะว่าจีคเป็นหุ่นที่ไม่ท่าไม้ตายเนี่ยเป็นเรื่องรองซัดไว้ก่อนนะครับต่อยเตะอะไรเต็มที่แบบนี้นะครับขาครับสามารถดึงออกมาได้เพื่อใช้ในการเหมือนกับขยายขาจุดขยับขึ้นนะครับสามารถเตะไปข้างหน้าเตะไปข้างหลังขยับเข่าอะไรเต็มที่นะครับเข่าเนี่ยจุดแคบตรงนี้เป็นจุดขยับสองจังหวะนะครับส่วนเท้าครับหมุนได้ครับเพราะงั้นการ action ท่าต่างๆเวลาต่อสู้ครับทำท่ายืนต่อยทำท่ากระโดดเตะแบบนี้ครับแน่นอนว่าก็สามารถทำได้ทุกอย่างนะครับผมอ่าแบบนี้ครับส่วนต่อไปครับเรื่องท่าไม้ตายของจีครับจี๊คเป็นหุ่นที่มีท่าไม้ตายค่อนข้างหลากหลายนะครับผมแต่ไม่เท่ามาชินก้าท่าแรกครับเป็นท่าที่ใช้งานแบบง่ายที่สุดคือ Jeeg Beam ท่านี้ครับจะเป็นท่าที่จีคเนี่ยยิงแสงออกจากตามานะครับผมเป็นท่าที่มาจากการพวกเบเป็นหลักนะครับท่าที่สองครับแน่นอนหุ่นไซไดนามิกทุกคนครับต้องยิงหมัดได้แต่ของจีคครับจะต่างนิดนึงท่านี้ครับชื่อว่า Knuckle Bomber Knuckle Bomber ครับจะเป็นท่าที่ยิงหมัดแบบนี้ออกไปนะครับผมพุ่งไปแบบนี้เลยโดยปกติครับมันจริงเป็นหมัดเดียวแต่ถ้าเกิดถึงเวลาที่แบบจะอัปเกรดท่าเล็กน้อยครับก็จะมี เป็น part นี้มาให้ครับอ่า part นี้เนี่ยจะเห็นว่าเป็นหมัดสองอันซึ่งจีครับก็สามารถเอาหมัดมารวมกันแบบนี้ ชุบอ่าเดี๋ยวผมใส่แป๊บหนึ่งนะชุบ แบบนี้ทั้งสองฝั่งนะครับอ่าเดี๋ยวต้องขยับนิดนึงอืม โอเค แบบนี้ครับพอใส่แบบนี้ปุ๊บก็จะเป็น Knuckle Bomber แบบยิงสองหมัดนะครับผมหรือเราจะนำไปเล่นเป็นท่า Hell and Heaven ก็ได้เช่นกันนะครับอ่ะแป๊บหนึ่งขาหลุด โอเคแบบนี้นะครับสำหรับท่า Knuckle Bomber นะครับซึ่งเราก็จะมี จะมีส่วนของ part นี้มาให้ครับก็คือ part ที่เป็นตัว booster เนี่ยเราสามารถนำใส่มือเข้าไปแล้วก็ทำท่ายิงแบบนี้ออกมาได้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วจีเนี่ยจะมีฐานมาให้ด้วยแต่ว่าผมไม่ได้ไม่ได้เอามาวางไว้ตรงนี้ให้ดูนะครับอ่าโอเคเป็นแบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวใส่มัดกลับก่อน อ่า ทีนี้ครับก็มีท่า Knuckle Bomber เนอะแล้วก็พอถึงช่วงกลางๆหรือท้ายๆเรื่องผมจำไม่ได้แล้วจะมีท่าเพิ่มเข้ามาครับ มีชื่อว่าท่า อ่า ผมนึกชื่อแป๊บหนึ่งนะ Dynamite Punch นะครับ Dynamite Punch เนี่ยจะเป็นท่าที่จีครับปล่อยหมัดจรวดออกไปแบบนี้นะครับ เป็นท่า Rocket Punch โดยถ้าเกิดเป็นเล่นใน Super Robot เนี่ย Dynamite Punch นะครับจะเป็นท่าที่เป็นร่างเป็นของจีคร่างอัปเกรดคือจีคเพนเซอรอยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่า bandai ยังไม่ได้ประกาศการออกของเล่นมานะครับ อ่าทีนี้หลังจากท่าหมัดครับจีก็จะมีท่าเตะครับ ท่าเตะก็จะเป็นท่านี้ครับ มีชื่อว่า Dynamite Kick นะครับผม Dynamite Kick เนี่ยเป็นท่าที่จีจะกระโดดขึ้นฟ้าแล้วก็เตะลงมาใส่ศัตรูนะครับ อ่า แบบนี้นะครับ นอกนั้นก็เป็นท่าต่อยท่าหมัดกระโดดต่อยกระโดดเตะธรรมดานะครับผม แต่แน่นอนครับว่าพลังโจมตีสูงมากนะครับ อ่า ทีนี้ท่าไม้ตายปกติหมดไปแล้ว ทีนี้ครับเรื่องของท่าไม้ตายสุดยอด จีมีท่าไม้ตายสุดยอดครับหลักๆ แล้วมี สอง ท่าครับ ท่าที่ หนึ่ง ครับคือ Spin Storm ท่านี้ครับ Spin Storm เนี่ยคือท่าที่จีจะรวบรวมพลังไว้ที่พุง แล้วก็ยิงเป็นลำแสงเส้นสีแดงออกมานะครับ ท่านี้เป็นท่าที่แรงประมาณกับ Blaze Fire ของมาชินกานะครับผม ยิงเป็นแบบนี้เลย ซึ่งท่านี้ครับศัตรูอยู่ข้างหน้าจะโดนกวาดเรียบทั้งหมดนะครับ Spin Storm เป็นท่าที่เท่มากทีนี้ท่าสุดยอดของจีนะครับ อันนี้เป็นท่าที่ตามความคิดผมนะ ผมจำไม่ได้ว่าท่าสุดยอดจีคือท่าอะไรนะครับ ท่านี้ครับ มีชื่อว่า Magnet Pressure นะครับ Magnet Pressure เนี่ยคือท่าที่จีจะต้องทำแบบนี้ก่อน ก็คือเก๊กข่าวนี้เสร็จปุ๊บก็ตะโกนว่า Magnet Power On พอพอตะโกนแบบนี้ปุ๊บนะครับ ก็จะมีสายฟ้าเนี่ยยิงออกมาจากอกตรงนี้ ซึ่งสายฟ้าตรงนี้ครับก็จะไปล็อกอีกฝ่ายไว้นะครับ สมมุติไอ้นี่เป็นศัตรูแล้วก็โดนล็อกตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเข้ามานะครับ โดยถ้าเกิดเป็นตัวธรรมดาเนี่ยครับจะโดนพลังแม่เหล็กเนี่ยบีบจนเละครับ แต่ถ้าเกิดยังไม่เละนะครับ จะโดนดูดเข้ามาแบบนี้ปุ๊บ และจีครับก็จะใช้ท่านี้ครับ จะเป็นท่ารัด เรียกว่าจีคือเบรกเกอร์จะค่อยๆรัดอีกฝ่ายนะครับ จนอีกฝ่ายเนี่ยระเบิดเละไปเลยนะครับผม อ่า แล้วก็จบที่ Dynamic Kill จะเป็นท่า pose แบบนี้ปุ๊บ อีกฝ่ายก็ระเบิดตุ้มคาอกนะครับ นี่คือท่าไม้สุดยอดนะครับ คือ Jeeg Breaker นะครับผม เท่มากๆ ทีนี้ครับแน่นอนยังไม่จบเท่านี้ครับ หุ่นปกติเนี่ยต้องมีต้องมีพลังอัปเกรดอะไรนะ ของจีเราครับก็จะมีร่างมีท่าอัปเกรดครับ ก็จะมีจีบาซูก้าแล้วก็มีจี part ต่างๆ ซึ่งไม่ได้ให้มาในกล่องนี้ สิ่งที่ให้มาครับคืออาวุธที่เป็นเรียกว่า iconic ของจีเลยครับ ก็คือ Mach ห้า Drill นะครับผม โดย Mach ห้า Drill ในที่นี้ครับเขาจะให้มาเป็นแบบนี้ ในกล่องให้มาแบบนี้นะครับ ซึ่งจะสามารถติดเป็น booster ได้ อ่า ซึ่งเวอร์ชันปกติติดไม่ได้ ในเวอร์ชันนี้ครับติด booster ก็จะเป็น booster สว่านแบบนี้ โดยจี้ครับก็สามารถใช้ในการบินแบบนี้ได้เลยนะครับ อ่า ทีนี้ถ้าเกิดเป็นในเวอร์ชันปกติครับ หรือเป็นตัวนี้แหละ ปกติ Mark ห้า Drill เนี่ยไม่ได้ติดที่ข้างหลังแบบนี้ครับ แต่จะถูกยิงออกมาจากยาน ซึ่งผมแงะแป๊บหนึ่ง เวลายิงออกมาครับ Mark ห้า Drill เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวที่เป็นนี่ครับ อ่า เป็นสว่านแบบนี้ยิงมาถึงปุ๊บจีก็จะกระโดด แล้วก็ถอดแขนออก ฟึบ ฟึบ แบบนี้นะครับผม อ่ะ Mach ห้า Drill เซตโตก็ติดแขนเข้าไป ชึบ แบบนี้นะครับ ทั้งสองฝั่ง อ่า ซึ่งจีคเนี่ยจะต่างกับหุ่นตัวอื่นคือปกติพวกมาชินก้าเนี่ยครับเวลาติดอาวุธเข้าไปปุ๊บคือเหมือนกับติดปีกเนี่ยคือเหมือนกับแค่ช่วยเสริมการบินใช่ไหมครับแต่จีคครับของเราเนี่ยติดปีกเพื่อใช้เป็นท่าไม้ตายนะครับผมก็จะติดไปแบบนี้ครับซึ่งแน่นอนว่าร่างนี้จีคของเราก็จะสามารถบินได้นะครับโดยมาร์คห้าดริลครับจะเป็น booster เสริมของจีคที่ทำให้จีคครับสามารถพุ่งกลางอากาศได้อย่างอิสระด้วยความเร็วที่สูงมากๆรวมถึงพลังของจีคครับก็จะเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลด้วยครับแล้วก็ท่าตรงนี้ของจีคครับคือการที่พุ่งเอาสวานเนี่ยเข้าไปชนอีกฝ่ายนะครับผมก็คือท่าชื่อว่ามัคฮาดริลเองครับผมท่านี้ครับจีคเนี่ยปกติก็คือจะชนตัวปกติเนี่ยโดนชนทีเดียวระเบิดแล้วแต่ก็เป็นพวกแบบตัวหัวหน้าครับจีคอาจจะต้องแบบหมุนกลับมาชนหลายทีหน่อยนะครับผมแล้วก็ปิดฉากด้วยการเหมือนกับพุ่งทะลวงอีกฝ่ายให้ขาดเป็นสองท่อนหรือบางตัวก็คือระเบิดไปเลยนะครับแล้วก็จะลงมาแบบนี้ อ่านี่นะครับผมก็จะเป็นอันจบท่าของมาร์คห้าดริลนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าในเรื่องเนี่ยก็เท่สุดๆนะครับอ่าโอเคครับซึ่งแน่นอนครับทั้งหมดของ Jeeg เนี่ยครับ Infinitism เนี่ยมีเท่านี้เลยครับแต่ผมไม่อยากให้มันจบเท่านี้ครับเพราะอะไรเพราะ Jeeg เนี่ยครับจริงๆแล้วเรายังมีร่างสุดยอดนั่นคือ Jeeg เพนเซอรอยนะครับร่างที่แปลงร่างเป็นเคนทารอสอยู่ซึ่งร่างนั้นเนี่ยเราต้องบอกว่าผมต้องรอรอว่า bandai เนี่ยจะทำออกมาให้ไหมตัวไม้นะครับถ้าทำออกมาครับต้องบอกว่ายอดเยี่ยมมากๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับถ้าทุกคนจำกันได้ Jeeg เนี่ยมีสองเวอร์ชันมีเวอร์ชัน koutetsu jeeg คือเวอร์ชันนี้แล้วก็เวอร์ชัน koutetsushin jeeg ก็คือจีคเทพเจ้าเหล็กไหลกับจีคเทพผู้พิทักษ์นั่นเองครับจีคอีกเวอร์ชันหนึ่งครับเราเรียกว่าชินจีคจะเป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่ในเรื่องเนี่ยต่อกันซึ่งผมก็หวังว่า bandai เนี่ยครับจะออกชินจีคเหมือนกันเราได้เอาจีคเนี่ยครับมายืนตั้งคู่กันสองตัวแบบในฉากในเรื่องที่ตอนนั้นเนี่ยตอนที่จีคชินจีคกับจีคธรรมดาร่วมกันสู้นะครับเป็นหนึ่งในช็อตที่เท่มากๆและเป็นในตอนหนึ่งในการ์ตูนที่ผมชอบมากๆนะครับตอนนั้นผมก็อยากเห็นเหมือนกันครับว่าถ้าเกิดเราสามารถทำสิ่งสิ่งนั้นได้ขึ้นมาจริงๆครับเอาจีคสองฝั่งมายืนกันเนี่ย เอาจีคสองตัวมายืนคู่กันเนี่ยครับมันจะเท่ขนาดไหนนะครับผมแต่ว่าแค่ตัวเดียวก็ตอบว่าเท่สุดๆแล้วนะครับอ่าโอเคครับแล้วก็ Review ประจำวันนี้ครับมีเท่านี้เลยครับกับ koutetsu jeeg นะครับผมซึ่งแน่นอนครับว่าตัวโมเดลครับ สวยงดงามเท่สุดๆลูกเล่นเยอะมากท่าไม้ตายเล่นได้ครบทุกท่าจุดขยับดีเยี่ยมแล้วก็ที่สำคัญคือต่อไม่ยากด้วยนะครับผมอ่าซึ่งถ้าเกิดใครชอบวิดีโอนี้ครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์วิดีโอด้วยที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe channel ส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรครับก็สามารถพิมพ์เข้ามาคุยได้เสมอเลยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ บ๊ายบาย